สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันเนตรณดาจักษุสุวรรณแล้วก็คุณบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะในรายการคุยข่าวบรรณวิทย์นะคะแน่นอนค่ะว่า เมื่อตอนช่วงกลางวันที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการประชุมเกี่ยวกับในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตของทางรัฐบาลกันซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์ธีระชัยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตรวมถึงในเรื่องของเศรษฐกิจไทยหลังจาก ที่มีการกระตุ้นในช่วงสงกรานต์ว่าแนวโน้มนั้นจะเป็นไปอย่างไรเพราะว่าทางรัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจไทยนั้นตกต่ำจะต้อง มีการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจโดยการนำ เงินดิจิทัลวอลเล็ตเข้ามาช่วยนะคะซึ่งเดี๋ยว เราไปคุยกับทางด้านของอาจารย์ธีระชัยกันเลยนะคะเพราะว่าเราต้องยอมรับนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิชาการหลายๆท่านเนี่ยก็เชื่อว่าเงินตรงนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือแม้ทั้งผลโพลต่างๆนะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์ธีระชัยกันเลยดีกว่าค่ะว่าท่านอาจารย์นั้นท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยหลังจากที่หลังจากสงกรานต์นั้นจะเป็นอย่างไรตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านอดีตรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับขออนุญาตคำถามแรกเลยนะครับมันเพิ่งสดสดร้อนๆแล้วผมก็ตกใจมากเลยว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยเฮ้ยมันไปกู้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ด้วยเหรอครับอาจารย์ครับ
ผมว่าทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสติดคุกกันเป็นแถวเลยล่ะ
ครับ
แล้วคนแรกที่จะติดเนี่ยอาจจะเป็นรัฐมนตรีคลังเนื่องจากท่านเป็นประธาน ธนาคารเกษตรเนี่ยโดยตำแหน่ง
ครับอ๋อครับฮะ อ๋ออุ้ยอย่างนี้ก็ยุ่งตามตามหลักการแล้วการกู้เงินกู้จากธนาคารที่เป็นของรัฐเอามาได้หรือครับอาจารย์ครับ
คืองี้ครับ ผมเองยังไม่ทราบว่าขบวนการที่เขาจะไปใช้ไอ้ธกสเนี่ยเขาจะทำโดยแบบไหนอย่างไรนะ
ครับ
แต่ว่า คิดเร็วๆเลยเนี่ยนะครับเอาธกสเนี่ยเอาเงินมาให้รัฐบาลกู้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นรัฐกู้นะซึ่งเขาคงไอ้ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าในเมื่อเขาพยายามจะเลี่ยงหลบนะฮะมาบอกว่ายืนกระต่ายขาเดียวว่ารัฐไม่กู้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่เป็นไปไม่ได้ที่ธกสจะเอาเงินมาให้รัฐเนี่ยกู้
ครับ อ่า อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยเดาว่าเขาก็คงจะให้ธกสเนี่ยเป็นคนเอาเงินเนี่ย เหมือนกับว่าไปให้กู้กับคนข้างนอกเนี่ยนะครับเพื่อจะไปทำโครงการเนี่ยก่อน คล้ายๆกับกรณีของจำนำข้าวนะฮะ
อ๋อครับ
แต่นี่ทำแบบนี้เนี่ยนะฮะไปให้กู้กับใคร
ครับ
ผมเองก็งง คือ เริ่มต้นเลยเนี่ยถ้าเขาบอกว่าเอาไปให้กู้กับเกษตรกร อันเนี้ยที่ว่าเกษตรกรแล้วเขาบอกว่ามีคนอยู่ในครอบครัวเนี่ยนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดล้านคนเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดปัญหานะฮะว่าธกสเนี่ยเวลาเอาเงินออกจากธกสไปให้พวกเนี้ยมันต้องเป็นเงินกู้นะ ไอ้ดิจิตอลเขาไม่ใช่เงินกู้เขาเป็นเงินแจก
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้ไปแล้วก็กลายเป็นว่าเออแล้วพวกนี้ก็ต้องมาทำสัญญากู้กับธกสมันก็วุ่นวาย
ค่ะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยนะฮะธกสเนี่ยเขาก็ทำได้แต่เฉพาะคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นหลานเกษตรกร แม่ยายเกษตรกรก็ไม่เกี่ยวแล้วมัน
อ่า
ค่ะ
จะเข้ามาได้ยังไงคือเรียกว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเรือนของเขาเนี่ยนะฮะต่อให้มีสามคนห้าคนอะไรเนี่ยนะฮะ แล้วจะลากมาเป็นลูกหนี้ธกสด้วยเนี่ยผมก็มองไม่ออกว่าจะทำได้ยังไง
ค่ะ
แต่มันมันธกสเนี่ยจะทำตัวให้เป็นทางผ่านแบบนี้ผมว่า คณะกรรมการธกสก็เสี่ยงจะติดคุกทางคณะนะฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยทีนี้ปัญหาอีกประการหนึ่งคือ ธกสนั้นเนี่ยนะฮะจะเข้าไปยุ่งในคือคือมาตรา ยี่สิบแปด เนี่ย ของกฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเปิดช่องไว้ว่าถ้าเกิดมามันมีความจำเป็นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็ให้ธนาคารรัฐหรืออะไรเนี่ยนะฮะ เรียกว่าดำเนินการไปก่อนก็ได้แล้วแล้วรัฐบาลก็ชดเชยถ้ามันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในขอบวัตถุประสงค์ คราวที่แล้วเนี่ยนะฮะจ้องไปที่ธนาคารออมสินทีหนึ่งแล้วเนี่ยก็กฤษฎีกาเขาก็ตีความเขาบอกเอ้ย ไอ้ขอบเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะฮะ ตอนธนาคารออมสินตั้งเนี่ยมันยังไม่เคยมีใครพูดถึงดิจิทัลวอลเล็ตเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเอออยู่ในขอบวัตถุประสงค์ของธนาคารออมสินเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้
ครับ
ค่ะ
เออ
ผมว่าทำนองเดียวกันเนี่ยธกสเนี่ยไอ้ตอนตั้งมาก็ยังไม่มีดิจิทัลวอลเล็ตแล้วหน้าที่ของธกสเนี่ยมันเป็นหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมทางด้านการเกษตรหรือ
อ่า
ค่ะ
สหกรณ์การเกษตร ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับไอ้เงินดิจิทัลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าหากว่า ธกสไปวุ่นวายกับเรื่องไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยผมเกรงว่ามันไปทำเกินกว่าที่กฎหมายอนุญาตไว้ คราวนี้มันมันติดยาวเลยมันจะกลายเป็นทั้งความเสียหายที่ที่ออกไปก็ต้องหารยาวกรรมการธกสทุกคนก็ต้องช่วยร่วมกันรับผิดชอบแล้วมันมันพอเวลามันผิดวัตถุประสงค์เนี่ยทั้งที่รู้อยู่อย่างนี้เนี่ยนะฮะมันก็จะมีความเสี่ยงว่าจะจะต้องติดคุกด้วยแหละ
ค่ะ
โอ้ โอ้โห
โอ้
อดีตรัฐมนตรีคลังแม่นมากเลยนะครับแต่ปัจจุบันรัฐมนตรีคลังไม่แม่นเลยนะครับไม่แม่นเลยมั่วซั่วเลยนะครับโอ้ผมชัดเจนเลยครับว่าเออใช่เพราะว่าธนาคารเพื่อการเกษตรมันต้องให้เกษตรกรกู้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
แล้วเงินดิจิตอลเนี่ยมันเงินมัน
เป็นเงิน
มันเป็นเงินแจกไม่ใช่เงินกู้เออท่านไปเห็นภาพพจน์เลยครับ
เงินแจก
อีกอีกคำถามหนึ่งนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปกดดันแบงก์ชาติภาษาชาวบ้านเขาเรียกบอก ที่คำถามถามมายังอาจารย์ธีรชัยตอนนี้นะครับขึ้นมาในไลน์เนี่ยให้สั่งให้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยนโยบายได้ไม่เรียกว่าแทรกแซงหรือครับท่านอดีตรัฐมนตรีคลังครับ
คือเอ่อเอ่อไม่ไม่ไม่ใช่ขึ้นนะคือท่านอยากให้ลดนะฮะแต่นี่
ค่ะ
เออโทษโทษโทษขอโทษครับอยากให้ลดครับใช่ครับใช่ครับครับ
บังเอิญ อ่า ใช่ วันนี้เขาก็ประชุมกันเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินออกมาเขาก็บอกว่าไม่ลด ตรงนี้นะฮะท่านไม่ได้ออกเป็นคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะ
ค่ะ
ท่านเปรยท่านเปรยผ่านสื่อไทยบ้างสื่อเทศบ้าง เหมือนกับลำพึงลำพันนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนวนี้เนี่ยมันก็ถามว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าเป็นการแทรกแซงหรือเปล่ามันก็มันก็ต้องถือว่าไม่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 ใช่แทรกไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แทรกแซง
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกแต่ถามว่าได้ผลไหมเวลาเวลานี้ก็เห็นชัดเจนว่าไม่ได้ผล
ครับ
ค่ะ
ผมเองยังยังกังวลอยู่อย่างนี้ว่าผมตั้งตัวเองว่าสมมุติว่าผมเนี่ย เป็นกรรมการอยู่ในกรรมการนโยบายการเงินขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันมันก็จะมันก็จะ มีประเด็นเนี่ยที่ ผมอาจจะมองในเชิงที่ว่าอาจจะจำเป็นต้องเริ่มผ่อนคลายและก็ลดดอกเบี้ยบ้างเพราะว่ามันมีไอ้พวกลูกหนี้ที่มันมีปัญหาเยอะเลย
ค่ะ
ครับ
ครัวเรือนก็ดีลูกหนี้ธุรกิจเนี่ยทำการค้าเล็กๆน้อยๆ เอส เอ็ม อี ก็ดีแม้แต่บริษัทใหญ่ๆนะฮะที่ออกหุ้นกู้อะไรเนี่ยเวลานี้ก็มีการผิดนัดชำระอะไรกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยผมว่ามันมีความเสี่ยงสูงที่ถ้าบริหารความเสี่ยงแบบนี้อัตราดอกเบี้ยต่ำลงมาหน่อยมันก็บริหารแบบหายใจหายคอคล่องขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยผมเองในในทางกนงเนี่ยก็คงจะต้องเข้าใจเนี่ยว่า เวลานี้เราเราไอไอตัว ไอไอเนี่ยฮะเด็กจบใหม่ออกมาแล้วมันจำเป็นจะต้องการสร้างตำแหน่งงานขึ้นมา
ค่ะ
ทุกปีทุกปีเลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องกระตุ้นเนี่ยให้เอกชนเนี่ย มีการลงทุน
ค่ะ
ขยายกำลังผลิตทำโครงการใหม่ตั้งบริษัทใหม่อะไรเนี่ยนะฮะว่ากันไป
ค่ะ
จะทำได้เนี่ยต้นทุนการเงินต้องต่ำถ้าขยับดอกเบี้ยลงมาหน่อยเนี่ยไอไอการวางแผนลงทุนธุรกิจมันก็จะคล่องขึ้นเพราะฉะนั้นในในส่วนนี้มันจะเป็นปัจจัยสนับสนุนเนี่ยนะฮะให้ทางกนงเนี่ยเขาเขาก็อาจจะต้องการอยากอยากจะเห็นว่ามันสมควรลดดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
แต่ว่าปัญหาคืองี้ครับท่าน คือสมมุติว่าเขาเพิ่มสภาพคล่องเข้าไปในระบบแล้วก็ลดดอกเบี้ย แต่ว่าไอ้คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ชาวบ้านนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ลูกหนี้ครัวเรือนไม่ใช่เอกชนที่ไปออกหุ้นกู้เพื่อจะกู้เงินอะไร เอากลับกลายเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะสามารถจะกู้เงินมาเนี่ยเราเอามาแจกในเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ย ดอกเบี้ยต่ำลง
ค่ะ
เออ
เอาอย่างเงี้ยเขาก็จะติดขัดแล้วบอกอุ้ยอัน
เออเออ
อืม
นี้มัน เอออาจจะได้ไม่คุ้มเสียแล้วนะฮะนี่ไอ้ตรงเนี้ยผมเลยยังนึกอยู่ในใจว่า
อืม
ท่านนายกเนี่ยไปพูดอย่างเดียวคืออยากให้เขาลดดอกเบี้ยอยากให้เขาลดดอกเบี้ยเนี่ยแต่ถ้าท่านแสดงความ
ค่ะ
ศักยภาพให้เขาเห็นว่าไม่ต้องห่วงนะ เงินที่รัฐบาลใช้เนี่ยมันจะไปในในทางที่ ไม่ใช่เอาไปใช้บริโภคอุปโภคกินทีเดียวหมดไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าไปแล้วเนี่ยมันจะไปหาทางเราจะหาทางเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของเราเพิ่มทักษะคนงานนะฮะเพิ่มความรู้เพิ่มการศึกษา
ค่ะ
เพิ่มอะไรไอ้ไอ้ลดไอ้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 ต้นทุนในการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะถ้าทำทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมว่าทางแบงก์ชาติก็จะสบายใจขึ้นเพราะว่าเขาเองเขาบอกเลยบอกว่าปัญหาที่เศรษฐกิจโตต่ำเวลาเนี้ยมันเป็นปัญหาโครงสร้าง
ค่ะ
อ่า
เนี่ยไอการสื่อสารการเรียกว่าอะไรฮะพูดคุยเนี่ยมันไม่ได้ออกมาในเชิงที่ว่าทำให้แบงก์ชาติก็มีความมั่นใจในรัฐบาลนะสิ
เออ นี่มันจะยุ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
มันมันก็กลายเป็นอีนุงตุงนางหนักกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะครับ จะเป็นหนักกว่าเดิมอีกครับเนี่ย ฟังอาจารย์แล้วโอ้โหน่าน่าน่าเป็นห่วงมากเลยครับ
มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ซึ่งมันจะต้องไปแก้ไขปัญหาอีกจุดหนึ่ง แต่ตอนนี้ทางรัฐบาลเหมือนกับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นการเสี่ยงในการติดคุกมากกว่าบริหารในระยะยาวใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องคือเวลาเรามีปัญหาโครงสร้างเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมุ่งมองว่าเราทำยังไงเนี่ยจะให้โครงสร้างของเราเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
เวลาเนี้ยคนของเราเนี่ยเราเรามุ่งไปในการผลิตพวกวิศวกรนักวิทยาศาสตร์พวกชำนาญด้านคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
น้อยมาก แล้วก็ท่านนายกบอกว่าเราอยากจะตั้งให้ให้ให้พวกการผลิตชิปคอมพิวเตอร์มันมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเราจะเอาวิศวกรที่ไหนไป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 ทำงานนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วสตังค์เนี่ยนะฮะผมว่าแทนที่จะไปแจกไอ้เงินดิจิทัลเอามานี่เลยใครจะเรียนไอ้วิศวะหรือวิทยาศาสตร์หรือคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยถ้าฝีมือดีผ่าน
เออ
ค่ะ
เข้ามหาวิทยาลัยได้เรียนฟรีไปเลยเอามาเอา
อืม
อืม
เงินจากรัฐนะฮะอย่างเงี้ยผมว่าเข้าท่ากว่าเยอะเลย
เออดีฮะ เออ ดีเออดีเห็นด้วยครับ
ค่ะ
เห็นด้วยครับ
แล้วก็นอกนอกจากนี้นะฮะ ในแง่ของไอ้การลงทุนเนี่ย ไอ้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 มันมันจำเป็นจะต้องใช้ไอ้นี่ฮะ อะไรฮะการการเข้าไปร่วมในการลงทุนเหมือนอย่างในในมาเลเซียอย่างเงี้ย ดึงบริษัทที่เข้ามาแล้วมาร่วมในการผลิตพวกพวกคอมพิวเตอร์ชิปอะไรต่างๆเนี่ยเขามีเหมือนกับเป็นกองทุน
ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณมาแล้วเนี่ยนะฮะ ยังไม่สบายใจว่าเออหัวเดียวกระเทียมลีบอ้าวจะชวนให้รัฐบาลเนี่ยเข้าไปร่วมลงทุนอันนี้ก็โอเคเลยนะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยหรือเอาเงินไอ้ตรงนี้นะฮะมาสักส่วนหนึ่งไปตั้งคล้ายๆกับว่ามันมันเป็น startup fund เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าใครเนี่ยนะฮะคิดพลิกแปลงเนี่ยมีนวัตกรรมมีการ ทำอะไรออกมาแล้วเนี่ย ของคุณภาพเท่าเดิมแต่ราคาต่ำต่ำลง
อืม
หรือ คุณภาพ อะไรฮะราคาสูงขึ้น
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้คุณภาพสูงขึ้นมากกว่าลักษณะการใช้งานมันพลิกแพลงมากกว่าอะไรลักษณะแบบนี้เนี่ยรัฐบาลก็เข้าไปร่วมลงทุนเนี่ยโดยที่ให้ไอ้ไอ้ไอ้หน่วยงานที่เขามีความชำนาญในการพิจารณาเนี่ยเป็นตัวลงทุนหลักแล้วรัฐบาลก็ไปร่วมสักหน่อยเนี่ยนะฮะ ไอ้หน่วยงานอย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยอะไรเงี้ย เพื่อจะกระตุ้นไอ้โครงการแบบที่มันมีนวัตกรรมที่มี innovation เนี่ยนะฮะไอ้อย่างเงี้ยผมว่าเป็นการใช้เงินนะที่มันมันไปแล้วมันมีความยั่งยืนมากกว่าเอามาแจกเงินดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับถามในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังที่มีผลงานอันเกรียงไกรเนี่ย ทำไมการเอาเงินมาแจกเนี่ยคือการแก้เศรษฐกิจเพราะฉะนั้นก็เลิกเรียนเศรษฐศาสตร์แม่งเลยอาจารย์ก็แจกแม่งอย่างเดียวอะเอา
คือพูดถึงเนี่ยฮะ การแจกเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายถ้ารัฐบาลเนี่ย คือคืออย่างนี้ฮะ ในในใน เอเชียเนี่ยเราก็จะเห็นมีหลายรัฐบาลที่เขามีการแจก
ค่ะ
เราก็จะไปดูส่วนใหญ่แล้วนี่คือเขาเกินดุลงบประมาณ
ค่ะ
ครับ
เก็บภาษีมากเกินไปหน่อย
ค่ะ
อืม
มากกว่าที่เขาจะเป็นต้องใช้ก็เลยมีเงินเก็บอยู่ในลิ้นชักอ่ะอยู่ในเก๊ะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอ ดูแล้วเศรษฐกิจมันไม่ค่อยได้เรื่องอะไรอ่ะก็เอาออกมาแจกจากเก๊ะอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ไม่เป็นไร หรือไม่รายได้เนี่ยเขาเก็บได้เยอะนะฮะแล้วก็เอาละถ้าถ้ามันจะแจกเกินออกจากเก๊ะไปเนี่ยต้องมีการกู้หนี้สาธารณะเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเขาก็จะมีรายได้เข้ามาเสริมเขาก็จะเก็บคืนได้อันนี้ก็ไม่เป็นไร
อ๋
อืม
ทีนี้ของเราเนี่ยปัญหาคืออย่างนี้ของเราเวลาเนี้ยเราขาดดุลงบประมาณต่อ
อครับ
ค่ะ
เนื่องกันมาหลายปีแล้วมองไปข้างหน้าเขาก็ยังจะขาดดุลงบประมาณต่อเนื่องไปอีกหลายปีนะฮะ
ค่ะ
แล้วขาดดุลแต่ละปีก็ต้องกู้เพิ่มหนี้สาธารณะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อจะปิดไอ้ไอ้ไอ้ตัวขาดดุลงบประมาณตรงนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะฮะ ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะเอาเงินมาแจกเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะว่าต้องทำสองอย่างเนี่ยไม่ไม่เพิ่มรายได้ก็ต้องลดรายจ่าย
ค่ะ
อืม
อืม
นะคือลดอย่างอื่นลดรายจ่ายอย่างอื่นเช่นไม่รู้นะผมยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ค่ะ
อาจจะลดการซื้ออาวุธนะหรือลดการ อะไรฮะเงินเพิ่มเงินเดือนในส่วนโน้นส่วนนี้อะไร อ่าอย่างเงี้ยนะฮะมันก็หมายความว่าอ่าไอการขาดดุลมันก็จะได้ไม่ต้องโตขึ้นไป
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องเก็บภาษีนะฮะจะเก็บภาษีจากคนรวยเพิ่มขึ้นเก็บภาษีจากการ ถือครองที่ดินโดยเราอาจจะเก็บเป็นขั้นบันได คนที่ ถือครองเกินกว่าอาจจะเริ่มต้น ห้าพัน ไร่อ่า
ค่ะ
อืม
ต่ำกว่า ห้าพัน ไร่เราเราเราไม่ยุ่งเกินกว่า ห้าพัน ไร่ก็ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าหมื่นไร่ขึ้นไปเอาแพงขึ้นไปอีกสมมติห้าหมื่นไร่ขึ้นไปแพงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะเหมือนกับเป็นขั้นบันไดขึ้นไปแรงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะได้เงินเข้ามาแล้วค่อยเอาไปแจกอย่างเงี้ยมันก็พอได้แต่นี่เปล่าเลย
อืม เออเป็นขั้นกระได ครับเป็นขั้นบันไดครับ
ถ้าเราดูไอ้แผนงบประมาณระยะปานกลางเนี่ยที่รัฐบาลเขาเอาเข้าเสนอที่ที่ท่านนายกเนี่ยเอาเข้าเสนอคอรอมอเนี่ยเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มองไปข้างหน้าห้าปีนะฮะ
ค่ะ
อ้าวไอ้รายได้เนี่ยนะฮะเขาปรับขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มันขาดดุลเพิ่มเนี่ยสำหรับปีงบประมาณหกแปดเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ข้างข้างหน้าไปเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ปรับที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเลย
ค่ะ
รายได้ก็ยังคงเดิม มีแต่รายจ่ายที่เพิ่มจากไอ้เอาเงินไปแจกไอ้เงินดิจิทัล ก็ไม่ได้ลดรายจ่ายที่ไหนเลยเพราะฉะนั้นถ้าไปอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นว่าแจกเงินก็กลายเป็นโดยอาศัยเงินกู้
ค่ะ
เออ
แล้ว
อืม
ทำนโยบายหาเสียงโดยแจกเงินโดยอาศัยเงินกู้นี่จริงๆผมคิดว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยมันมันเป็นสัญญาจะให้นะฮะแล้วการแข่งเนี่ยคราวหน้าก็มีคนถ้าคุณแจกหนึ่งหมื่นคราวหน้าก็มีคนแจกสามหมื่นคราวหน้าก็มีคนแจกห้าหมื่นนะฮะไปกันใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ ผมลงเลือกตั้งผมแจกแม่งแสนหนึ่งเลยครับ ท่านอดีตรัฐมนตรี แล้วไปว่ากันข้างหน้า
ใช่ค่ะ
<laughs> กกตผมก็แหมไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับเนี่ยแหม
อืม ค่ะ
เออ
อาจารย์คะ แล้วทีนี้ว่าตอนนี้คือต้องยอมรับเลยนะคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการทุ่มงบเกี่ยวกับในเรื่องของสงกรานต์มาเยอะพอสมควรเลย อาจารย์มองว่าเศรษฐกิจไทยหลังจากสงกรานต์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ เพราะว่าทางรัฐบาลค่อนข้างที่จะคาดหวังพอสมควรเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไอ้สงกรานต์นี่จริงๆมันเป็นจังหวะค่อนข้างสั้นนะแล้วเห็นว่าเดิมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางอะไรคนกลุ่มที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาก็เล็งจะให้ขยายเวลาสงกรานต์เป็นเดือนไปเลย
ค่ะ
ปรากฏว่ามันก็มันก็ไปไปแล้วมันก็เหมือนเหมือนเหมือนกับดันไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
เอ่อแต่นี่ปัญหาคือเอ่อเท่าที่ฟังดูนี่รู้สึกว่าตัวตัว คนที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวหัวในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ค่ะ
พอถามว่า สงกรานต์นี้ท่านจะท่านท่านจะไปเที่ยวจังหวัดไหนท่านบอก no no ท่านไปฮ่องกง
อืม
ตรงนี้มันก็ผมว่า
อ้าว
ตรงนี้ผมว่าผมว่าทำให้ทำให้ความ
อ้าว
อืม
มั่นใจ ในในในซอฟต์พาวเวอร์สงกรานต์เนี่ยมันมันมันแผ่วลงไประดับหนึ่งนะ
โอ้โหมิน่าครับอย่างก็ตอบอย่างนี้นะครับผมสัมภาษณ์
อืม
เพเด็จพญาไม้นะครับผมก็บอกว่าเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเอ่อเรียกตามเขานะครับเรียกเขาเขาเรียกคุณอุ๊งอิ๊งผมก็เรียกตามด้วยกับเขาจะมาแข่งกับพิธาเนี่ยเป็นยังไงพเด็จพญาไม้เนี่ยเขาสนิทกับทักษิณมากเขาบอกเอานะอุ๊งอิ๊งเหรอให้อาอุ๊งอิ๊งแล้วเอาพ่อแม่ปู่ย่ามาด้วยยังสู้พิธาไม่ได้เลยนี่คนสนิททักษิณนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับพเด็จพญาไม้เราเนี่ยครับท่านอดีตรัฐมนตรี
อ๋อครับครับ
เขาบอกว่าเอาไม่เรียกสู้ไม่ได้เลยมันสู้ได้ไงแล้วมันแกร่งด้วยตัวเองอ่าเนี่ยครับ
ครับ
แล้วตัวตัวไม่อยู่ที่ผมเพิ่งได้ข่าวตอนแรกผมยังไม่เชื่อเลยนะครับผมยังไม่เชื่อเลยว่าเออเป็นแม่งานแท้ๆกูไปฮ่องกงไปทำไมวะ
อืม
เออ
อันนี้ผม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 เองไม่ได้ยืนยันแต่ว่าอ่านจากข่าวเนี่ยแล้วก็ฟังจากคุณจตุพรจตุพรพรหมพันธ์ท่านพูดนะฮะ
ค่ะ
เอาผมผมดูเลยครับผมดูเมื่อกี้นี่ของขึ้นเลยครับบอกเฮ้ยมันลงข่าวผิดหรือเปล่าเนี่ยเอาโอยเออเหมือนผมจัดการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยโอ้เอาเอาเอาว่าว่าแข่งขันฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ
ผู้จัดการทีมฟุตบอลมาดามมาเดิมอะไรเนี่ยโอ้แมตช์ชิงชนะเลิศเราสู้กับ เกาหลีอ้าว ผู้จัดการไม่อยู่ซะแล้วมันก็เลิกกันดิครับแบบเนี้ย
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะ
ผู้จัดการไม่อยู่ยังไม่เท่าไหร่นะไปไปดูแมตช์ของคนอื่น
เออใช่ใช่
อืม
<laughs> ถ้าดีแล้วมันเปรียบเทียบได้ดีมากเลยไปดูแมตช์ของคนอื่นโอ้โหที่บ้าเลยผมยังไม่เชื่อเลยนะครับไม่เชื่อหูเลยเมื่อสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับออกมาทีวีเยอะเลยครับผมเอ๊ะมันบ้าอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม อืม
โอ้โห แล้ว ผมไม่เข้าใจเลยครับว่าของที่จำเป็นเนี่ยคือ ไฟฟ้าค่า เอฟ ที เนี่ยก่อนเข้ามาก็สัญญาว่าจะลดเท่านั้นเท่านี้ห้าบาทน้ำมันเหมือนกันบอกจะลดนิดละแปดบาทสิบบาท งานนี้แม่งขึ้นเต็มแม็กเลยครับ
อืม
เก้าสิบห้ามาเลยขายสิบเจ็ดเราขายสี่สิบแปดบาทเก้าสิบลมแดกเลยครับ
อืม
แล้วเราเราจะทำยังไงครับเขาบอกเขาจะลดให้แล้วมาถึงเขาขึ้นนะครับท่านอดีตรัฐมนตรี
คือเรื่องไอ้ ราคาพลังงานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมเคย เขียนแนะลงไปใน Facebook เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แนะท่านรัฐมนตรีพลังงานหลายครั้งแล้วนะว่า
ครับ
ค่ะ
มันต้องแก้ที่โครงสร้างนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนหลังท่านก็ยอมรับเหมือนกันว่าท่านบอกเอออันนี้ก็เข้าใจแล้วว่าจะต้องแก้ที่โครงสร้างเนี่ยแต่ปัญหาคือเหมือนกับว่าท่านยัง ท่านยังบอกว่าท่านจำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษาก็ศึกษาแล้วศึกษาอีกศึกษาซ้ำศึกษาอีก ซ้ำอีกซ้ำอีกรู้สึกว่ายังไม่ยังไม่ได้เรื่องหกเดือนยังยังยังไม่ค่อยได้ขยับเลยเหมือนกับว่ายังออกไปในลักษณะของการเอ่อ เอ่อเรียกให้มีการส่งข้อมูลอะไรต่างๆนี่เป็นหลักเลยนะจริงๆแล้วหลักคิดมันไม่น่าจะยากนะฮะ
ครับจริงอย่างท่านรัฐมนตรีว่าเลยครับพ่อพีรพันธ์ผมก็ตามอยู่จนผมเซ็งนะไม่ดูทีวีแม่งแล้วครับท่านรัฐมนตรีก็มันบอกว่าจะจะอยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะปรับโครงสร้างใหม่พ่อแม่พี่น้องรอผมรอมาเจ็ดเดือนแล้วแม่งก็ขึ้นเอาขึ้นเอาไอ้เวรเอ้ย
อืม
แล้วค่าถามท่านอีกนะครับในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีคลังผู้เกรียงไกรค่าไฟก็แพงกว่าเวียดนามค่าน้ำมันก็แพงกว่าเวียดนามแมวที่ไหนจะมาลงทุนอุตสาหกรรมในเมืองไทยล่ะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุด ที่เรียกว่ามันมันคือถ้าเรียกถ้าถ้าเปรียบเทียบนะฮะค่าพลังงานค่าไฟอะไรเนี่ย
ค่ะ
ประเทศที่แพงกว่าเราก็มีนะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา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 จะบอกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่มาโดยตรงเนี่ยนะฮะอาจจะอาจจะพูดไม่ได้เต็มที่แต่
ค่ะ
ครับ
ว่ามันปัญหามันคือมันประกอบกันครับ คือพูด
อ๋อครับ
ค่ะ
ง่ายว่าถ้าหากว่า ค่าไฟค่าพลังงานเราเนี่ยแพงหน่อยแต่ว่าโอ้โห แรงงานของเราเนี่ยเก่ง
อืม
คุม เครื่องจักรแล้วการผลิตแล้วเนี่ย ไอ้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 สัดส่วนของเสียหายนะฮะของที่ผลิตออกมาแล้วต้องทิ้งเนี่ยพวกอะไรต่างน้อยมาก สิ่งที่ออกมาแล้วเสียออกไปเป็น by-product ก็น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในแง่ของไอ้การ ใช้แรงงานก็โอ้โหเราสามารถจะเอาแรงงานนี่ไปคุมเครื่องที่มันมีความซับซ้อนได้ที่เป็นลักษณะของ robot นะฮะเป็นเป็นลักษณะหุ่นยนต์เนี่ยได้
ค่ะ
ใช้ไอ้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้ ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะต่อให้มันค่าไฟแพงหน่อยค่าพลังงานแพงหน่อยเนี่ย เราก็ยังยังยังไปได้แต่บังเอิญของเราเรา ถ้าจะว่าไปแล้วไม่ไม่ค่อยได้มีจุดเด่นตรงนี้
อืม
จุดเด่นของเรามันไปในในในส่วนของการบริการแบบพื้นๆนะฮะ ท่อง
อืม
อืม
เที่ยวไอ้เรื่องของสปา wellness อะไรเงี้ยอาจจะเด่นหน่อยก็ในเรื่องของในเรื่องของไอ้การรักษาพยาบาลไอ้
อ๋อครับ
อืม
healthcare
ครับ
wellness ซึ่งอันนั้นพอพอ อันนั้นใช้ได้
ครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้ มัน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 กลายเป็นว่า พอไอ้จุด น่าสนใจของเราเนี่ยมีมีมีจำกัดอยู่แต่พอดีเราไปเจอนะฮะกับไอ้ไอ้เนี่ยฮะในเรื่องของ ไอ้ราคาพลังงานสูงด้วยเนี่ยความน่าสนใจก็ยิ่งลดลงไปอีก
ค่ะ
ครับ โอ้แย่เลยครับ คำถามสุดท้ายนะครับต้องกราบขอบคุณท่านมากกรุณาให้เวลาเราคำถามสุดท้ายเลยแล้วเศรษฐกิจเราเนี่ย จะตีเหมอเวียดนามได้ไหมครับอย่าว่าแซงเลยจะตีให้เสมอเวียดนามได้ไหมครับ
คือต้องเข้าใจอย่างนี้เศรษฐกิจเราเนี่ยมันเหมือนกับเราพัฒนามาก่อนหน้าเขาเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไอ้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเหมือนพอมันเศรษฐกิจที่เรากำลังเพิ่งเริ่มต้นพัฒนาเนี่ยที่จะที่เปลี่ยนจากระบบของการทำเกษตรเป็นหลักเนี่ยมาเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ แค่ใส่เครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรเข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็ทำงานไอ้ไอ้ไอ้ประสิทธิภาพในการทำงานมันมันขึ้นแบบเร็วเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เศรษฐกิจพวกนี้นะฮะในช่วงแรกเนี่ยมันจะขยายตัวในอัตราที่สูง ทีนี้พอไปเรื่อยๆแล้วนะฮะพอเหมือนอย่างเหมือนอย่างพูดง่ายๆสมัยก่อนเราไถไม้เนี่ยไถไม้ด้วยมือใช้กบ
อืม
ค่ะ
มันก็สมมติวันหนึ่งได้ได้แค่ห้าชิ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบชิ้นได้แต่พอเราใส่เครื่องจักรเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ไอ้ความสามารถในการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันชักจะน้อยลงเพราะว่าฐานเดิมมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความสามารถในการผลิตมันสูงขึ้น พอมาถึงตรงนี้มันถึงต้องต้องเอาหัวสมองนี่เข้ามา
ครับ
ค่ะ
ทำยังไงเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมมีการคิดพลิกแปลงเราต้องเราต้องเหมือนกับช่วยกันกระตุ้นเนี่ยให้เด็กเราเนี่ยคิดนอกกรอบนะฮะ
ค่ะ
ให้ครูของเราเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาตนเองอะไรโอ้อันนี้มันเป็นมันเป็นปัญหาใหญ่เลยที่เราจะต้อง
ค่ะ
ครับ
เอ่อเรียกว่าวางแผนช่วยกันเต็มที่ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับนะกราบขอบพระคุณท่านมากครับผมได้รัฐมนตรีคลังแทนเศรษฐาแล้วครับพี่ชัยกลับบ้านไปเลยน้องเอาคนที่ชื่อ
อืม
ธีระชัยเป็นนะครับมึงแก้ได้แน่
ใช่ค่ะ
กราบขอบพระคุณครับท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ค
ะ
ขอบคุณครับ
รับกราบขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆ
อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ร้อนแรงมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ
พักสักครู่ไหม
พักสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพบกับใครอ่ะ
ไปพบกับอาจารย์ดุลยภาคค่ะ
อ๋ออันนี้เรื่องพม่านี่
ใช่เรื่องพม่าค่ะ
โอ
เดี๋ยวเราจะไปคุ้ยกับอาจารย์ดุลยภาคกันนะคะว่าท่านนั้นมีความเห็นอย่างไร
อ้าว
เพราะตัวท่านเองนั้น ท่านชำนาญแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับในเรื่องของเมียนมา เรียกได้ว่าพูดได้ถึง ในเรื่องของการสู้รบกันว่าผลสุดท้ายแล้วนั้นจะมีผลต่อประเทศไทยเรามากน้อยเพียงไหน แล้วจุดเริ่มต้นนั้นมันคืออะไรกัน